ก็ครับสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับสำหรับในเรื่องของผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการนะครับก่อนอื่นผมเองก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับที่ได้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้ง แล้วก็ออกเสียงประชามติในวันนี้นะครับถึงแม้ผลการเลือกตั้งอาจจะยังไม่ได้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้เป็นข้อสรุปนะครับอย่างเป็นทางการ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ผมเองต้องแสดงความยินดีอย่างหนึ่งที่อย่างน้อยๆผลการจัดทำประชามติในตอนนี้มีแนวโน้มสูงมากนะครับที่จะผ่านความเห็นชอบจากประชาชนในการเดินหน้าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับจากผลณตอนนี้ที่ดูเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับสำหรับผลการเลือกตั้งเองนะครับในส่วนของพรรคประชาชนเองเราก็ยอมรับนะครับในส่วนที่ว่าดูจากคะแนนณตอนนี้ผลการเลือกตั้งณตอนนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ใช่พรรคอันดับหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นไปตามที่ตัวผมเองนะครับแล้วก็แกนนำของพรรคทุกคนได้เคยแสดงจุดยืนแสดงความคิดเห็นไว้ในช่วงการหาเสียงเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับว่าเราต้องเคารพในหลักการของกระบวนการการเมืองในระบบรัฐสภานั่นก็คือให้พรรคการเมืองอันดับหนึ่งเนี่ยได้เป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลก่อน นะครับก็สำหรับในเรื่องของผลการเลือกตั้งนะครับก็ น่าจะมีรายละเอียดประมาณเท่านี้แต่อยากจะขอทิ้งท้ายก่อนที่จะให้ทางสื่อมวลชนได้ตั้งคำถามนะครับอยากจะขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับผมเชื่อว่าการเลือกตั้งทุกครั้งคือการหาทางออกให้กับประเทศนะครับและตราบใดที่ทุกคนยังเชื่อในพลังของตัวเองนะครับยังออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับมีส่วนร่วมกับการเมืองเยอะๆผมมั่นใจว่าประเทศไทยมีทางออกนะครับแล้ววันนี้ตัวผมเองพร้อมกับ ทีมผู้บริหารนะครับเพื่อนสสทุกคนเราพร้อมที่จะเดินหน้าต่อเพื่อทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนครับ
ที่ยังไม่ประกาศเป็นฝ่ายค้านแปลว่ายังรอโอกาสด้วยไหมครับ
ครับต้องบอกว่า อย่างที่ได้บอกนะว่าถ้าพรรคภูมิใจไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลและเขาสามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้นะครับยังไงเราก็ต้องทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรา ผมได้เคยประกาศไปแล้วว่าไม่สามารถที่จะโหวตให้กับแคนดิเดตของพรรคภูมิใจไทยได้ นะเพราะนั้นณตอนนี้ก็อย่างที่ผมได้บอกไปครับเราไม่ใช่พรรคอันดับหนึ่งกระบวนการณตอนนี้ก็คือเอ่อต้องเอ่อให้ทางพรรคอันดับหนึ่งเนี่ยนะครับเขาได้ดำเนินการจัดตั้งรัฐบาลก่อนครับ
จะมีโอกาสที่จับแข่งสองอันดับสองอันดับสาม
คงไม่ได้เป็นการจับแข่งนะครับอย่างที่บอกว่าเราเคารพในเรื่องของหลักการที่ว่าพรรคอันดับหนึ่งจะต้องเป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลก่อนนะตอนนี้พรรคประชาชนคงไม่ได้ไปตั้งแข่งกับเขานะก็ต้องให้สิทธิ์เขาเต็มที่ในการตั้งรัฐบาลก่อนครับ
มองว่าผลการเลือกตั้งครั้งนี้สะท้อนอะไรอะครับ
ครับก็เป็นการสะท้อนเจตจำนงของประชาชนอยู่แล้วครับในทุกๆการเลือกตั้งนะครับยังไงก็แล้วแต่ผมเองก็ยังมีความปรารถนาที่จะเห็นสัดส่วนของจำนวนผู้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยนะครับเอ่อไม่ มากเท่าเท่าเดิมหรือว่าไม่น้อยลงกว่าเดิมนั่นก็จะเป็นการสะท้อนเสียงของประชาชนที่ดีที่สุดครับ
ได้ประเมินเหตุผลไหมว่าทำไมผลการเลือกตั้งไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้อะ
ครับก็ทุกๆการเลือกตั้งนะครับมันก็เป็นการสะท้อนความต้องการของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ผมเองไม่อยากจะลงวิเคราะห์การเมืองในวันนี้นะครับเพราะว่าต้องบอกว่าพวกเรายอมรับในผลการเลือกตั้งที่ออกมาตราบใดที่ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองเราเคารพในเสียงของประชาชนมากที่สุดอยู่แล้วครับ
มองว่าเป็นเป็นไปเพราะว่าเราไปโหวตพรรคคุณอนุทินไหมครับพรรคเขาถึงได้โตขนาดนี้ครับ
ครับก็ทุกอย่างอยู่ที่ประชาชนเป็นคนตัดสินครับให้ ทางที่สาธารณะนะครับนักวิเคราะห์ต่างๆหรือว่าประชาชนทุกคนนะครับก็ก็คงออกไปแสดงเจตจำนงของตัวเองตามความรู้สึกของตัวเองในส่วนของพรรคประชาชนเองนะครับไม่ว่าเหตุผล เบื้องหลังที่แต่ละคนออกไปลงคะแนนในวันนี้จะเป็นอย่างไรเราพร้อมนะครับที่จะเดินหน้าทำงานการเมืองของเราต่อไปตามแบบที่พวกเราเชื่อนะครับก็คือการสถาปนาการเมืองของประชาชนขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็การเดินหน้าการผลักดันนโยบายที่เป็นไปเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนทุกๆคนครับ
How will the party reconcile the fact that the People's Voices have early results chosen uh, Bhumjaithai led by Mister Anutin with the fact that your party does not support him being Prime Minister? And how do you reassess your chances of being Prime Minister, and what strategy will you uh, take to get there?
โทษนะครับพี่ใหม่
ให้เขาให้พูดอีกรอบนึงก็ได้ให้เขา
Can you repeat it repeat that again?
Yeah, early results show that uh, Bhumjaithai is leading by a wide margin. Uh, how do you reconcile the fact that people's voices have leaned towards Bhumjaithai led by Mister Anutin with your party's position of not supporting him to be Prime Minister? That's my first question. Second is, how would you reassess your chances of being Prime Minister and what strategy will you take to get there? Thank you.
I, I think I, I would like to insist uh, our, uh, our stance that uh, despite the, the final result uh, doesn't show out uh, now, but uh, if we see the current result, we are uh, we so we are so quite sure that we cannot win this election, and we have to um, to act as what uh, I say or what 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 we said uh, before during the election campaign, that we uh, respect to the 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 uh, the parliamentary system, that we have to allow uh, the the winner to form the government first. And for now, we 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 don't think anything that we we are going to form the government uh, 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 with the competition with Bhumjaithai.
จนถึงตอนนี้มีการติดต่อทาบทามจากพรรคการเมืองไหนโดยเฉพาะ
ผมขอขอทีละคนได้ไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญทางนี้ก่อนนะครับ
จนถึงตอนนี้มีการติดต่อทาบทามจากพรรคไหนโดยเฉพาะภูมิใจไทยมาบ้างหรือเปล่าครับก่อนที่จะออกมาแถลงปฏิเสธ
เอ่อต้องบอกว่าไม่ได้มีการทาบทามอะไรกับพรรคการเมืองใดแต่อย่างไรนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกว่ากระบวนการในการทาบทามเนี่ยต้องเป็นสิทธิ์ของพรรคอันดับหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ณตอนนี้เองเนี่ยดูจากผลการเลือกตั้งล่าสุดเราประเมินว่าเราไม่น่าที่จะสามารถชนะการเลือกตั้งได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ยืนยันในคำพูดเดิมนะครับว่าเราเคารพการเมืองในระบบรัฐสภายังไม่ได้มีการทาบทามนะครับกับพรรคการเมืองใดๆนะครับแน่นอน
ความหมายคือถูกทาบทามนะครับถูกทาบ
ครับ ก็ถ้าพรรคภูมิใจไทยเป็นคนทาบทามมาก่อนผมว่าเมื่อกี้ได้ตอบไปชัดเจนแล้วนะครับว่าเราไม่สามารถไปร่วมรัฐบาลที่พรรคภูมิใจไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลได้แน่นอนเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะยกมือโหวตแคนดิเดตของพรรคภูมิใจไทยให้เป็นนายกรัฐมนตรีได้ครับ
มีการทาบทามหรือไม่ครับ คำถามคือมีการทาบทามมาหรือไม่
ยังไม่มีการทาบทามใดๆทั้งสิ้นครับครับ
การเลือกคุณอนุทินเมื่อเดือนตุลาถือเป็นความผิดพลาดไหมครับ
ครับเอ่อเรื่องนี้ผม
มองย้อนกลับไปครับ
ครับเรื่องนี้ผมได้แถลงไปหลายครั้งก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าสิ่งที่เราได้ตัดสินใจไปก็คือในเรื่องของการเดินหน้าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับก็ทราบดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาอาจจะมีประชาชนนะครับบางส่วนที่ได้สะท้อนอารมณ์ความรู้สึกออกมาซึ่งผมเชื่อว่าเราได้ผ่านกระบวนการตรงนั้นมาหมดแล้วนะครับส่วนว่าจะมีผลต่อการเลือกตั้งตรงนี้หรือไม่อย่างไรผมเองคงไม่สามารถที่จะไปตอบนะครับคนที่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันนี้ได้ทั้งหมดนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับสำหรับผลการเลือกตั้งวันนี้ที่ออกมาเราน้อมรับนะครับทุกเหตุผลเบื้องหลังแล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าทำงานต่อเพื่อดึงความเชื่อมั่นของพ่อแม่พี่น้องประชาชนกลับมาครับ
ต้องประเมินพลังของบ้านใหญ่อีกรอบไหมครับ
ครับ มีการประเมินอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับระหว่างการเมืองที่อาจจะเรียกว่าใช้ระบบการเมือง รูปแบบวิธีหนึ่งนะครับกับวิธีการทำงานการเมืองแบบที่พรรคประชาชนดำเนินมาโดยตลอดตั้งแต่อนาคตใหม่ก้าวไกลและถึงพรรคประชาชนนะครับเราเองก็พร้อมที่จะทำงานให้ดียิ่งขึ้นนะครับเข้าถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้นเพื่อ ให้การเลือกตั้งครั้งหน้าเราได้รับความไว้วางใจมากกว่านี้ครับ
มีรายงานข้อสงสัยหรือพิรุธในการนับคะแนนจากพื้นที่ต่างๆไหมครับว่าผลคะแนนที่ออกมาอาจจะไม่ตรงไปตรงมากับสิ่งที่ประชาชนใช้สิทธิ์จริงๆเนี่ย
ก็ได้รับมาหลายเรื่องนะครับแต่ว่าผมเองไม่อยากจะเอามาใช้เป็นเหตุผลหลักที่จะทำให้เราไม่ยอมไม่น้อมรับเสียงของประชาชนนะครับที่เกิดขึ้นเป็นจุดๆเป็นกรณีก็ว่าเป็นรายกรณีไปแล้วก็ทีมงานของพรรคเองเนี่ยก็ได้มีการร้องหรือว่าประสานงานไปยังกกต.หรือว่าให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนอยู่แล้วอย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงวันที่ผ่านมานี้นะครับก็สำหรับผลการเลือกตั้งในภาพรวมในขณะนี้ก็เป็นไปตามที่ผมได้แถลงไปก่อนหน้านี้ครับ
ขอถามเกี่ยวกับเรื่องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ครับว่าผลประชามติมันก็ชัดเจนว่าประชาชนส่วนใหญ่เห็นชอบมากกว่าพรรคประชาชนในเมื่อต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือทำรัฐธรรมนูญใหม่ทำไมถึงไม่ตั้งตั้งรัฐบาลแข่งหรืออย่างน้อยร่วมรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยเพื่อให้มันผลักดันออกไปได้อีกเพราะประชาชนเห็นชอบมากกว่าแล้วเนี่ยครับตอนนี้
ครับก็ยืนยันในในในเรื่องหลักการเดิมนะครับว่าในเมื่อพรรคอันดับหนึ่งชนะการเลือกตั้งให้เขาจัดตั้งรัฐบาลก่อนและหลักการที่สองก็คือเอ่อเรายึดถือในคำพูดของเรามาโดยตลอดนะครับในช่วงระหว่างการหาเสียงเลือกตั้งผมเองแกนนำของพรรคหลายๆคนรวมถึงคนที่มีโอกาสได้ไปขึ้นเวทีดีเบตก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าเราไม่สามารถที่จะยกมือโหวตให้กับแคนดิเดตของพรรคภูมิใจไทยได้นะครับดังนั้นเนี่ยยังไงก็ตามเราไม่สามารถที่จะร่วมรัฐบาลที่มีพรรคภูมิใจไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้อยู่แล้วนะครับ
ถึงแม้จะยิ่งทำให้หนทางของรัฐธรรมนูญใหม่ มันยิ่งห่างไกลออกไป
ก็ขอเรียกร้องสมาชิกรัฐสภาในอนาคตทุกๆคนละกันครับที่จะทำหน้าที่ตรงนี้ในเมื่อถ้าเสียงของประชามติออกมาแล้วนะครับว่าประชาชนอยากเห็นการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็มุ่งหวังให้ทุกคนเดินหน้าตามเจตจำนงของประชาชนมากที่สุดครับ
กังวลไหมคะว่ารัฐรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะถูกตีตกถ้าเราไม่ได้เป็นรัฐบาลเพื่อจะผลักดันมันเองอะค่ะ
ครับต้องบอกตามข้อเท็จจริงว่าการผลักดันรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้ผ่านสภาก็ไม่ได้อาศัยเฉพาะเสียงข้างมากในสภาล่างอย่างเดียวไม่ได้อาศัยเฉพาะเสียงของสสอย่างเดียวนะครับยังต้องอาศัยเสียงของสมาชิกวุฒิสภาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนผมเข้าใจดีว่ายิ่งเรามีเสียงของสภาล่างมากขึ้นเท่าไหร่นะครับเราก็ยิ่งมีโอกาสในการผลักดันร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยให้ผ่านสภามากขึ้นเท่านั้นนะครับแต่มันก็ไม่ใช่ปัจจัยทั้งหมดครับ
ขอถามว่าคะแนนตอนนี้ครับในเว็บไซต์ต่างๆสื่อมวลชนเอาข้อมูลจากกกตมารายงานแต่ผลนับคะแนนของพรรคประชาชนเองเนี่ยตรงกับกกตแค่ไหน
ครับ
ถ้าต่างต่างมากแค่ไหนครับ
ก็อาจจะไม่ได้ตรงกันถึงขนาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าในภาพรวมนะครับก็เราก็ผมเองก็ค่อนข้างมีความมั่นใจว่าไม่น่าที่จะ เปลี่ยนหรือว่าพลิกไปจากสิ่งที่ผมได้แถลงไปก่อนหน้านี้นะครับว่าประเมินแล้วเนี่ยคาดการณ์แล้วเนี่ยอย่างไรก็ตามไม่น่าสามารถที่จะเป็นพรรคที่ชนะการเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งได้ครับ
ขอกลับมาเรื่องรัฐธรรมนูญนิดนึง
Did you expect the
ครับว่า การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้ใช้แค่เสียงสสแต่มีเสียงสวด้วยแต่ตอนนี้สวก็ถูกตั้งข้อสงสัยมากว่าอาจจะเป็นกลุ่มเดียวกับสสที่ชนะเลือกตั้งหนนี้เนี่ย หนทางการแก้รัฐธรรมนูญจะมีทางออกไหมครับเพราะว่าทั้งสภาบนสภาล่างถูกมองว่ามาจากสายธารเดียวกันหมดเลย
ครับ ก็ก็จริงๆช่วงระหว่างการเลือกตั้งที่ผ่านมาเราก็จะเห็น กรณีของแคนดิเดตของพรรคภูมิใจไทยเองนะครับหรือว่าแม้แต่คุณอนุทินเองเนี่ยที่ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าเห็นชอบกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ นะครับดังนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าหลัง ผ่านการเลือกตั้งไปแล้วมีการตั้งรัฐบาลไปแล้วนะครับแล้วในเรื่องการกระบวนการเดินหน้าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยสสในรัฐบาลชุดต่อไปเนี่ยจะลงมติอย่างไรนะครับ
คะแนนที่มันลดฮวบ
Uh, did you expect the election results to turn out this way?
ขนาดนี้ครับขอถามหน่อยฮะ
And what is the next move for constitutional amendments?
Uh, I just uh, replied to him in Thai. Uh, you know, I, I would like to see all parliamentarians respect to the Thai people's uh, vote for the referendum that they uh, agree to continue uh, to draft a new constitution. And I, uh, we as a People's Party, we will do our best to push this process forward.
คะแนนที่มันลดฮวบขนาดนี้คิดว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของวาทกรรมที่มีการสื่อสารและเอาไปตีความเข้าใจผิดของการด้อยค่าทหารคิดว่าเกี่ยวไหมกับคนที่เขารักชาติและไปเลือก ภูมิใจไทยเนี่ยครับ
คือเรื่องเรื่องรายละเอียดจริงๆว่าตกลงประเด็นไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นที่เกิดจากการโจมตีหรือว่าประเด็นจุดยืนของพรรคในอดีตจะส่งผลถึงการเลือกตั้งหรือเปล่าผมขออนุญาตยังไม่แสดงความเห็นตรงนี้นะครับต้องบอกว่าทุกๆเหตุผลเนี่ยผมเชื่อว่ามีปัจจัยมากน้อยต่างกันไปนะครับแล้วก็ไม่อยากที่จะหยิบยก เหตุผลใดเหตุผลหนึ่งรวมถึงกรณีที่การจัดการเลือกตั้งในบางหน่วยเนี่ยไม่ได้เป็นไปความเรียบร้อยด้วยเอามาเป็นเหตุข้ออ้างที่ทำให้เราไม่สามารถชนะการเลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่งได้วันนี้เนี่ยผลในภาพรวมมันออกมาเป็นแบบนี้ก็น้อมรับเสียงของประชาชนครับ
ยังหวังไหมคะว่ากรุงเทพส้มจะแลนด์สไลด์อะค่ะ
วันนี้มีกรณี
ดูจากผลณตอนนี้นะครับก็ยังเชื่อมั่นอยู่นะครับว่ากทมทั้งสามสิบสามเขตนะครับน่าจะเป็นของพรรคประชาชนแต่ว่าก็ขอติดตามผลจนถึงวินาทีสุดท้ายจนผลออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
วันนี้มีกรณีพะเยาที่เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยที่เป็นคนนอกเนี่ย ให้การทำนองพาดพิงมายังพรรคว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการที่เขาหย่อนบัตรเข้ามาให้คะแนนพรรคอันนี้มีข้อมูลหรือคำอธิบายตรงนี้หรือยังครับ
ผมมั่นใจว่าไม่มีเจ้าหน้าที่องคาพยพของพรรคคนไหนหรือผู้สมัครของพรรคคนไหนที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับลองไปตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าตกลงแล้วเนี่ยสิ่งเหตุผิดปกติที่เกิดขึ้นเนี่ยตกลงแล้วใครกันแน่ที่เป็นผู้ว่าจ้างหรือเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังครับ
ส่วนนี้พรรคจะมีการดำเนินคดีหรือว่าจัดการอย่างไรไหมคะ เพราะว่ามันถือเป็นการใส่ร้ายป้ายสีพรรคเราเลย
ครับก็เดี๋ยวดูหลักฐานข้อเท็จจริงก่อนนะครับถ้าเอ่อเห็นชัดได้ว่าเป็นความพยายามในการใส่ร้ายป้ายสีกันก็พร้อมใช้ดำเนินกระบวนการทุกอย่างตามกฎหมายที่ให้อำนาจพวกเราไว้ก็พร้อมดำเนินการเต็มที่ครับ
ณตอนนี้คือไม่ตั้งรัฐบาลแข่งแต่มันจะก้าวไปถึงขั้นเตรียมตัวเป็นฝ่ายค้านไหมคะ
คำว่าไม่ตั้งรัฐบาลแข่งความหมายโดยอ้อมก็คือการที่ถ้าพรรคภูมิใจไทยสามารถตั้งรัฐบาลได้เราก็ต้องเป็นพรรคฝ่ายค้านอยู่แล้วครับ ครับ
มีอะไรอยากจะฝากพรรคภูมิใจไทยไหมครับ
เอ่อขอ
ตัวคุณอนุทินครับ
ขอฝากไปยังทุกๆพรรคแล้วกันครับก็ผมเชื่อว่าทุกคนทุกพรรคการเมืองเอ่อน้อมรับผลการเลือกตั้งอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอยากจะให้ทุกพรรคการเมืองได้เคยสัญญาอะไรไว้กับประชาชนนะครับอย่างเช่นในเรื่องการเดินหน้าการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่รวมถึงอีกหลากหลายนโยบายนะครับก็อยากจะให้ทุกพรรคนะครับรักษาสัญญาของตัวเองครับ
มีคำพูดอะไรจะฝากให้กองเชียร์ที่อาจจะผิดหวังในครั้งนี้ครับ
ครับ ก็อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับมีหวังกับการเมืองนะครับสำหรับ voter ของพรรคประชาชนเองก็เช่นเดียวกันครับ อย่าเพิ่งหยุดเชื่ออย่าเพิ่งหมุดหยุดหวังนะครับผมเชื่อว่าการเดินทางของพวกเราแปดปีที่ผ่านมานะครับทุกๆคนช่วยสร้างการเปลี่ยนแปลงมาได้ไกลมากๆแล้วกฎหมายที่ก้าวหน้าในประเทศไม่ว่าจะเป็นสมรสเท่าเทียมสุราก้าวหน้าหรือแม้แต่กฎหมายคุ้มครองแรงงานเราก็สามารถผลักดันผ่านสภามาด้วยกันได้นะครับซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วกฎหมายที่ผลักดันผ่านมานี้เนี่ยเป็นประโยชน์กับประชาชนคนไทยทุกคนนะเพราะนั้นอยากจะสื่อสารถึงประชาชนทุกคนด้วยไม่ว่าคุณจะเคยเป็น voter หรือว่าเป็นคนที่เคยเลือกให้กับพรรคประชาชน หรือว่าย้อนหลังไปตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่ก้าวไกลหรือไม่นะครับในทุกๆการเลือกตั้งก็อยากจะให้ทุกคนออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองกันให้เยอะๆมีส่วนร่วมกับการเมืองเยอะๆนะครับร่วมตรวจสอบกันนักการเมืองสม่ำเสมอนะครับดูว่ารัฐบาลต่อไปนะครับทำตามคำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้หรือไม่นะครับแล้วก็คนที่จะตัดสินนักการเมืองก็มีแค่คนเดียวซึ่งเป็นสถาบันที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในประเทศในประเทศนี้ก็คือพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนครับ
มองภาพไปถึงพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือยังครับ ในการที่จะร่วมตรวจสอบรัฐบาลของคุณอนุทินอย่างพรรคประชาธิปัตย์เองอะไร
ก็ ครับใครที่ทางพรรคภูมิใจไทยไม่ได้เทียบเชิญหรือว่าไม่ได้ไปร่วมรัฐบาลก็คงเป็นฝ่ายค้านร่วมกับเราแล้วครับ
ตอนนี้มีพรรคไหนที่
If the if the People's Party cannot form the government alone, how does the party decide to whether join the government or not?
I I I just replied in Thai earlier that uh, right now we we must wait uh, the the the, the first uh, party, the first ranking party, Bhumjaithai Party, to form the government first, and if the, they cannot form the government, so let it be to uh, be the, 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 the parliamentary system process.
การการทำหน้าที่ฝ่ายค้านนะครับคุณเท้งสามารถทำงานร่วมกับพรรคเพื่อไทยได้ไหมครับ
เอ่อ กับการทำงานร่วมกับพรรคฝ่ายค้านก็คือผมว่ามันเป็นไปตามกลไกที่ผ่านมาอยู่แล้วในในในระบบรัฐสภานะครับทุกคนก็ต่างคนต่างตรวจสอบอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ไม่น่าจะติดขัดอะไรครับ
พรรคยังเชื่อในแนวทางการเมืองที่พรรคเดินอยู่ไหมครับ เช่นการขายนโยบายประมาณหลักร้อยนโยบายที่แบบพรรคภูมิใจไทยชนะการเลือกตั้งแล้วเขามีนโยบายแบบหลักสิบอะไรเงี้ยครับแล้วก็การการที่เราเน้นกับการจุดกระแสของภาพใหญ่ แต่ว่าเราอาจจะละเลยการทำงานเชิงพื้นที่ของสสเขต เดิมๆที่เราเสียเก้าอี้ไปโดยเฉพาะพื้นที่หัวเมืองอย่าง ตากเขตหนึ่งหรือเขตหนึ่งในหลายพื้นที่ที่เราเสียไปเงี้ยครับเราทบทวนไว้ว่าจริงๆแล้วจุดอ่อนของเราอาจจะอยู่ที่การทำพื้นที่ เป็นหลักอะไรเงี้ยครับ
ครับต้องบอกว่าจำนวนนโยบายที่พรรคภูมิใจไทยยื่นต่อกกต.อย่างเป็นทางการแค่แปดนโยบายเองนะครับก็ผมว่าในอีกส่วนหนึ่งเนี่ยการทำงานการเมืองในพื้นที่ก็เป็นสิ่งสำคัญที่พรรคให้ความสำคัญมาโดยตลอดนะครับก็บอกว่าไม่ว่าผลการเลือกตั้งจะออกมาเป็นอย่างไรในวันนี้นะครับผมยืนยันว่าเราทำงานในพื้นที่อย่างเต็มที่นะครับและพร้อมจะทำให้ดีขึ้นกว่านี้และผมก็เชื่อว่าการทำงานในพื้นที่ที่เข้าถึงประชาชนเนี่ยอย่างดีที่สุดจะนำมาซึ่งชัยชนะในการเลือกตั้งเขตที่ดีกว่านี้แน่นอนครับ
เมื่อช่วงค่ำมีการปล่อยข่าวว่าเดี๋ยวปปชเขาจะฟันเรื่อง สี่สิบสี่ สสในทางพรรคมีการเตรียมตัวยังไงบ้าง หรือว่าได้คิดในเรื่องนี้มายังไงบ้าง
ก็ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เราเตรียมตัวเตรียมตัวมาอย่างดีนะครับฝ่ายกฎหมายก็ศึกษามาอย่างดีละเอียดถี่ถ้วนแล้วนะครับเอ่อ เพราะนั้นในเรื่องของรูปคดีเองก็คงไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปจากเดิมที่ผมได้เคยแถลงไว้หรือให้ข้อมูลไว้ต่อสื่อมวลชนนะครับแต่สำหรับในช่วงจังหวะเวลาที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ก็ขอให้ประชาชนทุกคนก็ช่วยกันสังเกตครับ
การเลือกตั้งครั้งนี้มีปัญหาเรื่องกปนจากการเลือกตั้งหลายพื้นที่เลยครับ ทั้งเรื่องไฟดับเรื่องการนับคะแนน แล้วก็ตั้งแต่การเลือกตั้งล่วงหน้าถึงการเลือกตั้งวันนี้ การติดป้ายหรืออะไรต่างๆ ปัญหาพวกนี้มันส่งผลต่อผลการเลือกตั้งในวันนี้หรือไม่ครับ แล้วก็มันมีพิรุธอะไรที่พรรคพอจะเห็นว่ามันมีสัญญาณแปลกๆที่มันแตกต่างกว่าตอนปีหกหกแล้วจะทำยังไงต่อกับเรื่องพวกนี้ครับ
ครับ ก็จริงๆตอบไปแล้วบางส่วนก่อนหน้านี้นะครับว่าดูในภาพรวมเนี่ยก็ยอมรับผลในภาพรวมนะครับส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะหน่วยเฉพาะพื้นที่หรือเฉพาะเขตเลือกตั้งเนี่ยก็ว่าเป็นรายกรณีไปแล้วก็พรรคก็พร้อมที่จะดำเนินการตามช่องทางทางกฎหมายทุกอย่างอย่างเต็มที่ถ้ามีพยานหลักฐานที่เห็นแล้วเนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่ามีการกระทำความผิดจริงครับ
การแถลงข่าวรอบนี้ไม่ใช่การแถลงข่าวยอมรับความพ่ายแพ้ใช่ไหมครับ
ครับยอมรับผลการเลือกตั้งที่เราเอ่อไม่ได้ชนะการเลือกตั้งมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งครับ ครับ โอเคนะครับขอบคุณนะครับทุกคนครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวมีแหกขอบคุณอยู่แล้วครับต้องขอบคุณทุกคะแนนเสียงอยู่แล้วครับ เดี๋ยวรอแจ้งอีกทีแล้วกันครับ